ด้านหลังผมคือพื้นที่ถนนภายในโครงการที่เราปรับนะครับ ปรับเสร็จแล้วในระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือ ปริมาณของดินที่ถูกปรับออกจากบริเวณพื้นที่ถนน แล้วก็อยู่ในเขตพื้นอยู่ในเขตแปลงคงที่เหลือ ของคุณลุงเจ้าของที่ ซึ่งนั่นหมายความว่าดินที่เหลือตรงนี้เราจะต้อง ย้ายไปแปลงคงเฟส5แน่ยังมีพื้นที่เก็บดินอีกเยอะนะครับ ด้านหลังผม นะครับ สวัสดีทักทายนะครับคุณกรชัยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส6อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พาทีมงานเราทุกๆคนมาดูงานปรับ ถนนภายในโครงการนะครับ อันนี้คือถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางด้านหน้าโครงการติดที่ดินของเรา แล้วจากพื้นผิวจราจร วิ่งมาจนถึงแนว มุมกำแพงรั้วบ้านของเราเนี่ยคือเขตทางหลวงที่เขากันไว้นะครับ แล้วแนวตรงนี้คือ แนวพื้นที่ว่างของพื้นที่ทางหลวงที่เขากันไว้และเราก็ขออนุญาตเชื่อมทางแล้วก็วางท่อ ระบายน้ำวางบ่อพักเรียบร้อยแล้วด้านหน้าตรงนี้ ในส่วนของภายในโครงการของเราคือเรายกถนนให้เป็นทางสาธารณะ อีก6 เมตร 30ตรงนี้เราก็กันเหมือนกัน เราก็กันถนนยกให้เป็นทางสาธารณะเหมือนกันแล้วเราก็พัฒนาของเรา ด้านหน้าอยู่ในเขตทางหลวงอบจ.เป็นคนดูแลแต่พอด้านในโครงการของเรานะครับด้านหน้าบ้านแต่ละหลังนี่คือด้านในภายในโครงการของเรา เมื่อเรายกให้สาธารณะจะอยู่ในเขตเทศบาลท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆปรับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถนนภายในโครงการของเรา โดยรวมนะครับก็จะสูงกว่าถนนด้านหน้านี่ประมาณ10 เซน ถนนภายในโครงการของเราโดยรวมจะสูงกว่าถนนด้านหน้าประมาณ10 เซน นะครับถนนนี่ก็คือเป็นส่วนประกอบให้ดูสวยงามเหมาะกับการใช้ประโยชน์แต่หลักๆคือระบบระบายน้ำที่มัน อยู่ใต้ดินอยู่แล้วซึ่งเราจะต้องหาระดับให้ดีตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือแนวบ่อแนวท่อและอันนี้คือตำแหน่งบ่อพัก เนี่ยบ่อพักโอ้โหบ่อพักใหญ่มากๆใช้ท่อหน้า60 เซนนะครับ บ้านเพียงแค่5หลังใช้ท่อใหญ่ขนาดนี้เหลือเฟือมากๆอันนี้เราก็จะกั้นแบบไว้ เดี๋ยวเราจะแต่งขอบอ้อมเลยนะเพื่อให้ปูนมันยึดติดกับ ขอบบ่อพักให้มากที่สุด แล้วเราจะเทฝาบ่อพักภายหลังฝาบ่อพักเราก็หล่อเทเอาเหมือนกันนะครับ นะถ้าโครงการใหญ่มากสิครับคุณพรศักดิ์ครูเดชสวัสดีครับนะครับสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับ ที่จริงถ้าว่ากันจริงๆอ่ะเทพรุ่งนี้มะรืนก็ทันนะ แต่พอดีจองคิวปูนในวันพฤหัสพอดีแน่คุยสักหน่อยคุยสักหน่อย งานที่เราเห็นเนี่ยคือระยะที่เท่าไหร่12 3 3 6 40 เมตรไหมที่ผมบอก เพราะมันยังไม่สุดบ้าน นะครับประมาณ45สิเพราะด้านหน้าด้วย45งาน45เมตรนะครับ เราขุด1วันวางวันแรกได้นิดหน่อยแล้วพอวันที่2ก็ขุดเรียบร้อย นะครับ วันที่2ก็ขุดกบ วันนี้เป็นวันที่3วันนี้เป็นวันที่3เราใช้บริการรถแมคโครวันที่3นะครับ ถนนกว้าง6 เมตร 30ครับสวัสดีครับคุณกฤษกรนะครับ ที่จริงจะเทเขาเรียกว่าพรุ่งนี้มะรืนก็ยังพอทันอยู่นะแต่พอดีจองคิวปูนได้วันพฤหัสพอดีช่วงเช้าสำหรับงานพื้นที่เยอะๆอย่างนี้ ห้ามลืมห้ามพลาดนะครับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่จะต้องนัดคิวปูนช่วงเช้า นะครับเพราะเรียปริมาณงานมันเยอะนะครับต้องใช้ทีมงานใช้บุคลากร เยอะ มันจะต้องปรับต้องปั่นต้องขัดต่างๆอีกเนี่ยเทแต่เช้าเราจะมีเวลาดูแลในงานให้ออกมามีคุณภาพ เพื่อที่จะได้ save เกี่ยวกับเรื่องฝนเรื่องฟ้าต่างๆด้วย เนี่ยเทวันพฤหัสนะครับเนี่ยเทวันพฤหัส เทวันพฤหัสจัดไปเบาๆ40 คิว เนี่ยใช้ปูนอย่างดีเลยนะ240เลยนะจัดเต็มเลย สวัสดีครับคุณเอิง ว้าวกว้าง8เมตรสุดยอดมากๆนะครับกว้าง8เมตร ถนนกว้างมากๆ6เมตรเนี่ยคือ6เมตรนี่ของเราจะมีหลักเกณฑ์คือถ้าความลึกของ ที่ดินของเรานะครับไม่เกิน50เมตรเราจะกันถนนไว้ประมาณ6เมตรคือเหลือเฟือแล้วถ้าลึกเกิน50เมตร นะครับก็จะกันไว้ประมาณ7เมตรเหมือนอย่างเฟส5เฟส5ที่ของเราลึก90นะครับ90กว่าเมตรถนนลึกก็90กว่าเมตรเราก็เลยกันความกว้างของถนนไว้เพิ่มเป็น7เมตรเหลือเฟือมากๆแล้วเป็น7เมตรที่สร้างบ้านฝั่งเดียวแล้วก็7หลังแค่นั้นเอง มีรถเข้าออกแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนิดหน่อยถนนจึงกว้างมากๆน้องมอสตุ้งเมตรก็เลยมาเล่นสกูตเตอร์แบบ แทบจะทุกวันเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่อันนี้ความลึกของถนนก็ประมาณตีไปเต็มที่ก็ประมาณ55อยู่ช่วงนี้ นะครับ หลังสุดท้ายตาม step เดิมนะครับหลังสุดท้ายเราไม่กันถนนสุดเหมือนเดิม ถนนเราก็เลย ตีไปประมาณ55เราก็เลยกันความกว้างของถนนไว้เพียงแค่6เมตรนี่ ตำแหน่งนี้ที่ผมบอก ตำแหน่งนี้เราใช้รถแมคโครช่วยในการบดอัดนะครับ เราใช้รถแมคโครช่วยในการบดอัดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการ ลองทรายบดอัดดินต่างๆแล้วก็จะมีการวางท่อ แนวนี้นะครับแนวนี้จะต้องเป็นแนวที่ ท่อประปาวิ่งตลอดแนวหน้าบ้านใช่ไหมครับ เราจะเทปูนเต็มพื้นที่เลยเราจะไม่เว้นร่องเพื่อให้ท่อประปามาปาดมาเจาะที่หลัง เราจะไม่เว้นร่องให้เขามาวางท่อและเราจะ เทเต็มโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้เราจะเทเต็มโดยการที่เรา วางท่อ PVC 3 นิ้ว ไว้ใต้ปูนตรงนี้เลย เพื่อให้ท่อน้ำประปาท่อ PE ของน้ำประปานิ้วครึ่งสอดเข้าไปในท่อของเราวูบ แล้วเราก็จะเว้นช่อง นะครับประมาณ30 คูณ 30ไว้ ระหว่าง แนวบ้านเนี่ย แนวเขตบ้านหลังที่1กับหลังที่2นี่ไว้สำหรับการติดตั้งมิเตอร์ไว้สำหรับการตั้งเสาไฟต่างๆนะครับ แนะนำนะครับกรณีเสาไฟถ้ามีการขยายแล้วมีการปักภายในโครงการอย่างเงี้ยแนะนำให้ ขยายนะครับ หลังจากเราวางท่อระบายน้ำอย่างนี้เรียบร้อยแล้วแนะนำเลย เพราะบางครั้งเราเอามันไม่อยู่นะเราเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับบางครั้งเราเอาไม่อยู่ ถ้าเรามาขุดท่อขุดอะไรเงี้ยบางทีเสาไฟตั้งอยู่เนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือว่ามีการทรุดของดินแล้วก็ทำให้เสาล้มอันตรายได้อันตรายมากๆด้วย แนะนำนะครับให้วางระบบท่ออันนี้เรียบร้อยก่อนถึงค่อยมาตั้งเสาไฟเนี่ยของเราวางท่อใต้ดินเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่มีการขุดอะไรที่ กินพื้นที่หรือว่าใหญ่โตอะไรแล้ว สามารถที่จะตั้งเสาไฟได้แล้วแต่เราจะเว้นช่อง เราจะเว้นช่องหลังจากที่ เทปูนเรียบร้อยแล้วก็มาค่อยมาขยายเขตเสาไฟ นี่ ถนนภายในโครงการของเรานะครับเราจะเทหนา15 เซนสูงกว่าถนนด้านหน้า สูงกว่าถนนลาดยางด้านหน้าประมาณ10 เซน นะครับและโดย ทั่วไปนะครับมันก็จะ ต่ำกว่า ลงจากรถเราประมาณ10 เซนอยู่ช่วงนี้ ถนนภายในโครงการของเราจะต่ำกว่าลงจากรถเราประมาณ10 เซนแล้วเราก็จะมีการทำ slope ขึ้นไป เพื่อเวลาเขา ล้างรถฝนตกต่างๆนะครับน้ำที่ ไหลมาจากพื้นที่ลงจากรถนี้มันก็จะลาดลงมาด้านหน้าตรงนี้ เห็นไหม ลงจากรถเราสังเกตดูเวลาเราปูเราจะปูเทลงมาด้านหน้าหมดเลยนะครับ เทลงมาหน้าประตูหมดเลย ไม่แบ่งครึ่งอะไรทั้งสิ้นเทลาดลงมาด้านหน้าเลยมองด้วยสายตาก็เห็นชัดมากๆแต่ไม่ใช่ว่าชันอะไรถึงขั้นอันตรายอะไรขนาดนั้นนะ ฟุบ มันก็จะเป็น slope นี้ขึ้นไป สวัสดีครับน้องนัทนะครับ เดี๋ยวพาดูท่อประปาพวกนี้นะครับท่อประปาของเราจะใช้ท่อ PVC 3 นิ้ววางยาวเลยต่อกันยาวเลย ต่อกันยาวตลอดสุดแนวเลยแนวกำแพงรั้วของเราเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่อประปาที่เราขยายเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปจ่ายค่าขยายเขตใช่ไหม ตอนนี้บ้านก็ถือว่าคืบหน้าไปพอสมควรมากๆนะครับ แล้วเราก็ได้ไปยื่นคำร้องขอขยายเขตน้ำประปาขอขยายเขตไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วราคาออกมาเรียบร้อยแล้ว เรายังไม่ได้ไปจ่ายทั้งสองตัว จำได้ไหมเรายังไม่ได้ไปจ่ายทั้งสองตัว จำได้กันหรือเปล่ากรณีขยายน้ำประปาเรามีระยะเวลายืนราคาหรือว่าราคายืน60วัน ที่เรายังจ่ายในราคานั้นได้อยู่แล้วน้ำประปามีเงินประกัน 10,000 บาทนะในวันที่เราไปยื่นคำร้องขอขยายเขตเพราะมีเจ้าของที่มีนักลงทุนมีคนทั่วๆไปที่ไปยื่นคำร้องให้เขามาตรวจสอบให้พอราคาออกมาแล้วไม่ยอมไปจ่าย เขาก็เลยให้มีเงินประกันในวันที่ไปยื่นคำร้องขอขยายเขตเพื่อที่จะทราบตัวเลข 10,000 บาท การประปาส่วนภูมิภาคส่วนไฟฟ้ามีระยะเวลายืนราคา 90 วัน ไม่มีเงินประกันตอนนี้ทั้งสองอย่างเรายื่นคำร้องเรียบร้อยแล้วราคาออกเรียบร้อยแล้วยังภายในอยู่ยังอยู่ภายในระยะเวลาอยู่นะครับแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปจ่าย เราจะเทถนนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใส่ท่อไว้ เผื่อมีการ ใส่ท่อ ไว้สำหรับการที่ท่อประปาจะต้องสอดไปในท่อ PC ของเรา แล้วเราก็จะไปจ่ายค่าไฟฟ้าก่อน เราจะไปจ่ายค่าขยายเขตไฟฟ้าก่อน น้ำประปา เอาไว้จ่ายภายหลังก็ได้ถ้าจริงๆคือน้ำประปาเอาไว้จ่ายภายหลังหลังจากที่โอนแล้วก็ได้นะ แต่ในวันที่ประเมินมา แนวเสาไฟฟ้าแนวสายไฟ สายเมนที่ดึงเข้าบ้านเนี่ย จะต้องมีชัดเจนเนี่ยอันนี้ แต่ประปาเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไปดูถึงใต้ดินอะไรขนาดนั้น เห็นนะครับ เราจะใส่ท่อ PVC เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูนะ ว่าจะใส่ไว้แบบไหนแล้วเราจะมีท่อชั่วคราวอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เราไม่เดินอ้อมบ้านนะครับเราเคยเดินอ้อมบ้านหลังบ้านอ้อมไปอ้อมมา อาจจะประหยัด ท่อนิดหน่อยแต่ว่ามันกลายเป็นความยุ่งยากหลายอย่าง ลงทุนตรงนี้ไปเลย ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ท่อสี่หุ่น ชั่วคราวเราก็จะเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยเหมือนกันเดินคู่กับท่อ PVC 3 นิ้ว เพื่อใช้ในการเทสน้ำเพื่อใช้ระหว่างยังไม่ได้ไปขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟต่างๆอะไรพวกนี้เขาก็ยังใช้น้ำส่วนกลางได้อยู่ <coughs> เนี่ย เดี๋ยวจะพามาดูนะครับลองทรายบดอัดปูไวเมตรแล้วเราก็จะฝากเหล็กเหมือนเดิมฝากเหล็กที่คานเหมือนเดิม ฝากเหล็กที่คานเหมือนเดิม บ้านของเราตัวบ้านของเรานะอันนี้คือภายในตัวบ้านนะนับจากภายในตัวบ้านตัวบ้านของเราจะสูงกว่าถนน ด้านหน้า40 เซน เวลาเราหาระดับเพื่อที่จะสร้างบ้านเพื่อที่ จะดูให้บ้านเราจะต้องสูงกี่เซนกี่เซนจากไหนยังไงเนี่ยคือเกณฑ์การดูคือจากถนนด้านหน้า จากถนนเดิมที่มีอยู่แล้วฟุบบ้านเรา บันไดเพียงแค่ขั้นเดียวนะครับ ขนาดของปลอกคานเราใช้15คูณ35เมื่อเทมาแล้วจะได้20คูณ40บ้านเราสูงกว่าถนนด้านหน้า40เซนโน่น ถนน ลาดยางด้านหน้าเนอะนะ บันไดขั้นเดียวสวยงามครับ พอเราเคลียร์ออกเป็นแนวอย่างนี้แล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับน่าอยู่มากขึ้นถ้าถนนเสร็จนี่หน้าตาเปลี่ยนเลยนะ ถนนเสร็จนี่หน้าตาเปลี่ยนเลยเราจะเทียบถนนแค่เขตนี้ก่อน เขตนี้ก่อน จากแนวมุมกำแพงรั้วเราหรือว่าแนวเขตโฉนดที่ดินเราจนถึงพื้นผิวจราจรหรือถนนลาดยางเนี่ยคือส่วนของทางหลวงเดี๋ยวค่อยขยายในโอกาสต่อไป หมายถึงกรณีเทถนนคอนกรีตนะเทแค่ภายในโครงการของเราก่อนแค่นี้ประเมินก็สามารถที่จะเข้าได้ ถนนยังไงจะต้องมีการปรับให้ได้ระดับแน่นอนเพราะเวลาตอนเราถมที่เราถมเสมอกันทั้งแปลงใช่ไหมครับทั้งผืนใช่ไหม เนี่ยไม่ใช่ว่าตรงนี้ถนนถมต่ำกว่านิดหน่อยแล้วไม่ใช่นะเวลาเขาถมส่วนใหญ่เขาจะถมเต็มเสมอกันพอปรับมาแล้วโอ้โหเห็นไหมครับ พอปรับมาแล้ว ดินด้านข้างดินที่ปรับออกจากถนนน่ะมากองไว้ด้านข้างตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับนี่ เยอะพอสมควรเดี๋ยวจะถูกโยกย้ายไปที่ Enjoy Home เฟส 5แปลงคงที่เหลือนะครับสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ แปลงนี้ที่จริงอ่ะเราถมเฉพาะด้านหน้าประมาณ30เซนเองนะครับในแปลงนี้ ที่มันสูงอยู่แล้ว ด้านแปลงที่4แปลงที่5เนี่ย แทบจะเป็นดินเดิมหมดเลยถมแค่1 ถึง 3นะครับ ไม่ได้ถมเยอะเหมือนเฟส 5เฟส 5เนี่ยยอมรับเลยว่าถมเยอะมีกำแพงกันดินด้วยนะเฟส 5ตั้งแต่หลังที่4 5 6 7 5 6 7นี่กำแพงกันดินยาวไปเลย เฟส 5กำแพงกันดินคือกำแพงที่ ลึกลงไปใต้ดินเดิมลึกลงไปใต้ดินที่เราถมใหม่ครับ แต่อันนี้เป็นกำแพงรั้วธรรมดาทั่วๆไป นะครับแล้วก็แต่ว่าเราก็ขุดลึกก็ประมาณ80เซนเหมือนกันนะกว้าง50คูณ50นะครับไอ้กรณี footing รั้ว ถือว่าเหลือเฟือ ไม่มีกำแพงกันดิน เพราะว่ามันไม่ได้ถมเยอะอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วดินแข็งมากๆครับฝั่งนี้ดินแข็งมากๆ พื้นโรงรถต่างจากพื้นภายใน โถงบ้านกี่เซน น่าจะประมาณ30นะประมาณ30โรงรถ เดี๋ยวประมาณ30จากเฉลียงหน้าบ้านนะครับประมาณ30พอเราปูกระเบื้องมันจะกินขึ้นมาอีก 4-5 เซนเหมือนกันนะกระเบื้อง วันนี้ อากาศเหมือนนิ่งๆเหมือนร้อนอบอ้าวยังไงไม่รู้ครับดูต้นไม้สิ ดูต้นไม้เถอะ แบบนิ่งเลยครับ ขนาดต้นยูคาใบเล็กๆนะยังแบบยังนิ่งมากเลย โอ้แล้วก็พอออกนอกพื้นที่แล้วก็มามีการปิดอะไรล่ะปิดใส่หน้ากากปิดแมสอะไรต่างๆอีก เหมือน เขาเรียกว่าหายใจยังไม่เต็มอิ่มนะครับยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับออกนอกพื้นที่อย่าไว้ใจใครทั้งสิ้นแล้วก็อย่าประมาทนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีดูแลตัวเองนะครับ สุขภาพสำคัญที่สุดโอเคนะถ้าสุขภาพดีแล้ว จิตใจสู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเรายังสามารถที่จะหาทางออกได้ แต่ถ้าหัวใจสู้แต่สุขภาพมันไม่เอื้ออำนวยเนี่ยบางครั้งเหนื่อยเหมือนกันนะ บางครั้งเหนื่อยเหมือนกันดังนั้น หัวใจที่แข็งแกร่งต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ แข็งแรงโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพามาดูงาน วางท่อ PVC 3 นิ้วแล้วก็ท่อ PVC 4 หุ่นแล้วก็การฝากเหล็กการปูเม็ดต่างๆว่าวางแบบไหนยังไงหน้าตามันจะอยู่ประมาณไหน โอเคนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ โอเคขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณมากครับคุณพรศักดิ์คุณนุช นัส สิริหรือเปล่าครับ โอเคขอบคุณมากๆบ๊ายบาย